ไอ้ทองมึงเป็นไรไอ้ทองมึงตื่นเดี๋ยวนี้นะไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทอง ไอ้ทอง
ช่วยเขาดิ
ช่วยยังไงอะผมทำไม่เป็น
เนี่ย ขาดความรู้และจะช่วยใครได้มาเดี๋ยวเราช่วยเองขั้นแรก ปลุก
ไอ้ทองไอ้ทองตื่นไอ้ทอง
ตื่นไหม
ไม่ตื่นครับ
งั้นไปต่อ 2. โทรขอความช่วยเหลือ
เออใช่191ไง
เดี๋ยว 1669
อ๋อ ลืม โอ้ยแล้วทำไมมันไม่มีสัญญาณวันนี้วันนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ่ะใจเย็นๆตั้งสติ และไปขั้นต่อไป 3. เช็คชีพจร
เช็คไงอ่ะ
ลองเอาหูไปใกล้จมูกดู
ไม่ได้อ่ะ
ติดตลกเหรอเดี๋ยวเพื่อนก็ไม่รอด
จึงลมหายใจเขาอ่อนมากเลยครับ
4. ปั๊มหัวใจ
โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะ เราขอโทษนะเพื่อน เราคงช่วยนายไม่ได้แล้ว สดชื่น
มีของดีอะไรอ่ะ
นี่เลย ยาดมตาหงไทยสมุนไพรไทยแท้ยิ่งใช้ยิ่งนานยิ่งหอม
หงไทยยาดมสมุนไพรไทยที่หอมสดชื่นช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคัดจมูกหาซื้อได้ง่ายที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป